แกเอ้ย วันนี้วันรวยแกเอ้ย นี่เดี๋ยวจะมาขอเจ้าแม่แกเอ้ย ชุ่มฉ่ำกันแต่เช้าแกเอ้ย ตกหมดคืนแกเอ้ย ฝนอย่างแรงเมื่อคืนแกเอ้ย นี่ฉันเพิ่งเข้ามาถึงแกเอ้ย นู่นน่ะ เพิ่งทำงานพักน้อยแกเอ้ย เออ นี่ มาเด้อ มาลุ้นหวยลุ้นเลขแกเอ้ย นี่น่ะ ได้จักสามตัวเนาะแกเอ้ย มาดูนำกันแกเอ้ย เผื่อใครมีโชค แกเอ้ย มาเด้อ มาดูโชคนำกันเด้อ เอาโชคนำกันแกเอ้ย ลุ้นกันแกเอ้ย จุดแล้วรอลุ้นกันแกเอ้ยนี่ ขึ้นแล้วแกเอ้ย ขึ้นแล้ว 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 มาแล้ว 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 ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เลขอะไร ดูเอาเด้อ กับขอนก็ดูเอาเด้อ เผื่อใครที่มีโชคแกเอ้ย เล็งเอาดิ นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม ดูเอาแกเอ้ย ดูเอาเด้อ เห็นไหม ชัดเมืองเกิง ตัวเบ้อเร่อเลยนั่นน่ะ โอ้โห ตัวยังใหญ่ เห็นไหม หั่นน่ะ หั่นน่ะ เห็นไหม หั่น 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 ดูเอาแกเอ้ย ดูเอา เผื่อใครมีโชค เผื่อเจ้าแม่บอก เอา หั่น หั่น เก้าไหมแกเอ้ย เก้าไหมน่ะ ดู มาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วจ้ะ เลขอะไรเนาะ ดูเอาเด้อ ตัวที่สองมาแล้ว ลุ้น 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 ลุ้นเลย ลุ้น เห็นไหม เห็นไหม ฝนก็ลงเม็ดโป๊ะเป๊ะ โป๊ะเป๊ะ โป๊ะเป๊ะอยู่งี้ดิ นั่น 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 เห็นละ เห็นละครึ่งหนึ่งแกเอ้ย เห็นละครึ่งหนึ่ง สามไหม หรืออะไรน่ะ สามหรืออะไรน่ะ แกเอ้ย สามหรืออะไรน่ะ ดูเอาเด้อ สามหรืออะไรน่ะ นั่น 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 ขึ้นละ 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 มาละ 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 อีกตัวหนึ่งแกเอ้ย อีกตัวหนึ่ง รออีกตัวหนึ่ง 93 แกเอ้ย 93 มาแล้ว นั่น ดูเอาเด้อ ดูเอาเด้อ กะขอนก็ดูเอาเด้อ ตาใครตา ตาใครเห็นตัวไหนก็ดูเอาเด้อ เผื่อเห็นอยู่กับขอนดานน่ะ ดูเอาแกเอ้ย เผื่อใครมีโชค เห็นไหม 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 ตรงนั้น เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ เลขเด้น่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ ฉันเห็นแล้วดิน่ะ เหลืออีกตัวหนึ่ง ดูเด้อ แกเอ้ย นั่น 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 มาแล้ว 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 ขึ้นละ ขึ้นละ ตัวที่สามเป็นหกไหมเนาะ ถึงเลขกันนี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะ ดู ขึ้นละ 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 มาละ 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 เป็นหกไหม นั่น หกแหละ ฉันว่าแกเอ้ย นี่นะ นั่นน่ะ 936 จ้า ดูเอาเด้อ แล้วก็ดูกับขอนดา เผื่อใครมี เห็นอยู่กับขอนก็ดูเอาดาเด้อ อันนี้ก็หลายคนเนาะ หลายคนเนาะ ก็ซื้อเอา หาเอา แกเอ้ย นี่ หลายคนเนาะ ที่ให้มีดวงมีโชค ถูกนำกันหมดทุกคน ก็ใครก็เคยเนาะ อ่ะ ดูเอาเด้อนี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนั่น เห็นไหม เห็นไหม ตัวเบ้อเร่อน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม เบ้อเร่อเลย เห็นไหม ดู อันนี้ 936 936 กับขอนก็อย่าลืมเด้อ นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม นะ เห็นไหม นะเด้อ ตามนี้แกเอ้ย ที่ให้โชคหมดทุกคนก็เป็นไปไม่ได้แกเอ้ย หลายร้อยคนเนาะ หลายตาหลายกันเห็นเนาะ เอา ดูเอา อยู่กับขอนก็อย่าลืมดูนะ เผื่อตาใครดีก็ได้ดอกเด เออ เผื่อได้ไม่เหมือนเขา ก็เผื่อถูกเนาะ เอาดูเด้อ เอา ฉันจะไปทำงานแล้วแกเอ้ย เออ งวดหน้าเจอกันใหม่จ้ะ